สวัสดีครับ ร้านยูมอเตอร์รถไฟฟ้าบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เรามีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ เจ รุ่น Rayman ที่ทางลูกค้าได้ทำการซื้อจากทางร้านไปนะครับ พอดีมีสงสัยเรื่องการใช้งานบางจุดนะครับ อันนี้คืออ่าเรามาเริ่มกันนะครับเพื่อจะดูจุดที่ลูกค้าสงสัยเราบิดกุญแจปุ๊บหน้าจอขึ้นประมาณนี้แต่ว่าบิดยังไม่ไปนะครับทำไมถึงไม่ไปเราก็มาดู ก็คือมีไฟไฟเบรกมันขึ้นอยู่ ก็เป็นจุดที่ลูกค้าสงสัยว่าถ้าเราไม่ได้เบรกแล้วทำไมไฟเบรกถึงได้ขึ้นนะครับ AJ Rayman รุ่นนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ขาตั้งนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอาขาตั้งขึ้นนะครับ มันก็จะเข้าเกียร์ park อยู่ ก็คือสถานะคือยังไม่พร้อมใช้งาน เป็น safety ของรถครับ ป้องกันการบิดคันเร่งโดยไม่ตั้งใจนะครับ ถ้าเราเอาขาตั้งขึ้นปุ๊บไฟเบรกก็จะหายไประบบก็คือจะกลับมา ready ทำงาน ทีนี้คือถ้าเราบิดคันเร่ง มอเตอร์ไซค์ก็จะทำงานได้เป็นปกตินะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจดทะเบียนได้ ขอเชิญที่ร้านยูมอเตอร์รถไฟฟ้าบุรีรัมย์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ